สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟเมืองไทยอีกครั้งนะครับวันนี้ผมก็มาในชุดของราชาโปนั่นเองโดยที่วันนี้แน่นอนครับผมจะปลอมเป็นราชาโปแล้วไปเข้าในโซนฟรีสไตล์โดยที่ผมจะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรดีนะผมเป็นโปแล้วกันโปเองนับ <laughs> เอ้ามีคนใช้ได้ปะ โอเค นี่ก็เปลี่ยนชื่อเป็นโปเองนับได้แล้วนะครับตอนนี้ผมจะไปเข้าโซนแบบนี้เลยแล้วผมก็จะใช้ท่าปักธงพอกดปุ๊บใช่ไหมผมก็จะแบบเวลาเดินแล้วมันก็จะธงหายใช่ไหมมันก็ทำให้เหมือนสคริปต์โอเคครับเราจะใช้ชื่อนี้แล้วก็ชุดนี้แหละครับส่วนประกอบโปรไฟล์อะไรผมก็เปลี่ยนแล้วนะครับถ้าเพื่อนพร้อมกันแล้วก็อย่ารอช้าครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับถ้าใครพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปในโซนฟรีสไตล์พร้อมกันเลยดีกว่าครับ let's go ไปเลยเข้ามาในโซนฟรีสไตล์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับวันนี้พิเศษหน่อยก็คือมีท่านี้ด้วยครับท่านี้ทุกคนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วว่ามาในเวลาที่จำกัดนะครับนั่นก็คือถ้าชนะในทัวร์นาเมนต์ทีมที่1นั่นเองถึงจะได้ของรางวัลเป็นนี่ท่านี้เลย30วันหรือว่ากี่วันเนี่ยผมจำไม่ได้นี่เข้ามาในห้องแล้วครับมี18คนด้วยกันโอ้ห้องนี้มีเยอะนะเนี่ยเดี๋ยวผมโชว์ท่านี้ไปก่อนเลยละกัน โชว์ท่าทัวร์นาเมนต์ไปก่อนนี่หรือ7วันวะไม่แน่ใจนะครับ เจเดอร์ไปนะผมเปิด rank มาด้วยนะเพราะว่าเลเวลของผมค่อนข้างที่เยอะแล้วก็ขั้นของผมยังไม่ได้เติมนะครับซึ่งเป็น rank แดงก็ยังถือว่าเนียนอยู่นะ แต่ clan ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะเดี๋ยวโชว์ท่าไปก่อนเลยครับ UMP ไปก่อนเลยนี่เป็นไงเฮ้ยตัวเอ้ยเจอคนดังเหรอ เจอคนดังไหมเนี่ยเฮ้ยเจอคนดังว่ะเฮ้ย ว้าวเดี๋ยวผมโชว์ท่าไปก่อนเลย เอ๊ะเชดคนเราเอ้ยเดี๋ยวผม ต้องใช้ไม้ตายนี่ไงปักธงแบบล่องหน เป็นไง เฮ้ยรอดูดิเขาจะพูดอะไรไหม ฮ่าฮ่า ใครขำวะนะ ข้างหลังขำข้างหลังขำไอ้คนเสื้อแรงโกขำผมว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ขำเฉยขำเฉยแน่สงสัยติดใจธงเอามาหนึ่งธง อ่ะ เป็นไงเป็นไงธงสคริปต์ธงสคริปต์ขำเฉยขำเฉยพอได้ไหมครับ พอได้ไหมครับ เป็นไง เป็นไงมีไฟขึ้นได้มีแสงขึ้นด้วยข้างล่าง เฮ้ยไอหนุ่มคนนี้มันจะขำทำไมเนี่ย เฮ้ยเขาโชว์ท่าเหมือนกันนะทำดีๆสคริปต์เหรอไง ใช่ ขำผมเฉยเลยว่ะเอ้ยมีคนมาขำผมเฉยเลยว่ะ26นี่โชว์ท่าปืนไปก่อนเทเปล่าเทเปล่า เอ้ยกดท่าเตะใส่ผมว่ะ ผมโชว์ท่านี้ไปก่อนเลยแล้วกัน 4v4 เนี่ยทัวร์นาเมนต์แล้วก็ นี่เป็นไงโคตรแอคโก้อะแอคโก้โชว์สาว โชว์สาว อ๋อเขากดท่ารัวๆเหรอทดสอบเลยครับ ปักธงเอาผมปักจริงนะ คนนั้นออกพอดีเลย นี่เป็นไงธงขึ้นแล้วแหละ หนึ่งรอบหนึ่งรอบ นี่ เอ้าทำหน้าตกใจเลย นึกว่าผมสคริปต์เหรอเนี่ย หรือว่าไงเวอร์ <laughs> พอได้เปล่าพอได้เปล่าถามกัน พอได้ไหมครับ อะไรอ่ะเขาพิมพ์อะไรเหรอผมดูไม่ทัน 3 1 1 1ก็พอแล้ว หนึ่งก็พอแล้วมั้งเอ้ ไก่ครับโอ้โหปากดีได้เป็นไงไก่ครับเฉยผมโป ครับไม่ไก่ ปลอมตัวเป็นโปรไงตึงนะ ผมไม่ได้เอาท่าตีไก่มาด้วยดิ เฮ้ยไอคนนี้มันร้องเฉยเลยว่ะใครครับไก่นี่เป็นไงที่ไรโกผมเอานี่แล้วมีเชือดไปแล้วเชือดไปแล้วครับจังหวะนี้แล้วเตะหน้าไปหนึ่งที ปักให้หน่อยจะถ่ายรูปโอเคน้องสาวบอกรักผมก่อน <laughs> ใจผมสลายเลยครับมึง <laughs> สงสัยเขามีแฟนละ รักรัก <laughs> โอเคเดี๋ยวผมปักธงให้เขากันนะ ไก่เล่นเกมได้อ๋อไปไหนอ่ะเขาชวน1-1เหรอ1-1เลย <laughs> 1-1เลย1-1เลย ทำทรงตึงนี่เอาเลยเอาเลยชวนเข้าห้องเลย <laughs> ชวนเข้าห้อง 3-1เปล่าครับ เฮ้ยเขาให้3เลยเหรอเฮ้ยเปล่าใคร3นี่ แต่ไรโกเอาละเราปาดคอไปแล้วครับจังหวะนี้ยังไงเดินมาบอกว่าไก่แบบนี้มีเครื่องแน่นอนไอ้คนนี้มันเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันเลยดีกว่าครับทุกคน มาครับมาห้องต่อไปเมื่อกี้นี้ผมก็ปักธงไปแบบล่องหนอีกครั้งนะครับ <laughs> เฮ้ยมีคนแอดมาแต่ชื่อล่องหนใครวะเนี่ย ราชายืมว้าวว้าวว้าวสคริปต์เฮ้ยร้องผมสคริปต์เลยเฉยเลยว่ะ ไหนเนี่ย เป็นไง ไปโชว์ท่าก่อนโชว์ท่าก่อนดีดีโชว์ได้ดูก่อนว่าสคริปต์ของจริงวะเนี่ยนายเล่นสคริปต์วะเนี่ยเนื่องจากช่วงนี้สคริปต์ระบาดก็ <laughs> สคริปต์เฉยเลยว่ะร้องร้อง ร้องร้องร้องเออ ไก่โอ้โหปากดีใส่ได้ ปากดีจัด <laughs> ดีมีคนมาแอคท่าข้างหลังด้วยอะ อะไรอะไรนะไม่กล้าอะไรนะผมไม่ได้อ่านไม่ทันอ่ะ คนพิมพ์มาเยอะเกินอ่ะผมข้อความมันเยอะอ่ะแล้วผมพยายามอ่านแล้วมันอ่านไม่ทันอ่ะทุกคน แหม แล้วข้อความมันขึ้นแป๊บเดียวเนี่ยนะเดี๋ยวผมปักลงอีก เป็นไง เป็นไงเวลาทองขึ้นนี่ เอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย <laughs> ก็ย่อให้ผมเฉยเลย ราชายิงนมนี่หว่าคนนี้ เอาย่อให้ผมเฉยเลย แบบนี้สคริปต์เปล่า เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาว่าไง <laughs> แอคทงเฉยเลยอะไรกันครับเนี่ย สคริปต์ ไหมครับ แบบนี้สคริปต์ไหมผมถามพี่เขาไปนะรอดูพี่เขาจะตอบไงพี่ชายเสื้อแดงนี่แบบเอ้ยกดยิ้มมาเลยนะ <laughs> กดยิ้มเลย <laughs> โอเคดีกันก็ดีกัน <laughs> ย่อให้ผมเฉยเลยว่ะ โอเคดีกันแล้วนะ <laughs> ดีกันเฉยเลยเอาธงหายธงหายละแหมเมื่อกี้ยังมาลุมด่าเลยอะไร ไก่สคริปต์พี่เลย เฮ้ยคนนี้มาอีกแล้วคนนี้มาอีกแล้วมีคน add เพื่อนผมมาด้วยแกล้งจัด <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปแกล้งห้องต่อไปเลยดีกว่าครับไป let's go เข้าไปเลยดีกว่าครับห้องนี้ เฮ้ย แม่สาวผมสั้นหน้าขาวแก๊งหน้าขาวชัวร์ <laughs> เออแล้วดูเต้นดิเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่ โชว์ท่าสุดเฟี้ยวเฮ้ยเฮ้ยอยู่แก๊งหน้าขาวชัวร์คนนี้ เดี๋ยวผมปักเขามีคนแอคอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวผมจะปักธงล่องหนโชว์เขานะ แบบ เอาแบบเนียนๆเลยเนาะแบบขยับนิดเดียวนะ เป็นไงเป็นไง <laughs> เฮ้ยแต่จริงๆมันถ้ามันเนียนจริงเฮ้ยแล้วใครเนี่ยบอท ไม่ใช่บอทแล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่ละ <laughs> เป็นไง ปักธงล่องหนไปดิ แต่จริงๆปักธงล่องหนนี้มันต้องแบบปักถึงพื้นเลยเนาะแล้วค่อยล่องหนอ่ะเฮ้ยพี่ผมฟ้าเขาหันมาทางผมป่ะ สคิป <laughs> กดร้องไห้แป๊บก็กดร้องไห้ <laughs> นี่เห็นไหม เฮ้ยเขากดท่านี้ว่ะ โชว์ท่าปืนไปก่อนโชว์ท่าปืนไปก่อนโชว์สคริปต์โชว์สคริปต์ของจริง เจ็ด เจ็ด เฮ้ยโชว์ท่านี้ต่อโชว์ท่านี้ต่อแล้วเขาออกไปเลยคนนั้น เดี๋ยวผมปักธงจริงๆนะไป <laughs> เฮ้ยเอาดุมกล้ามทองยังไงเฮ้ย <laughs> สคริปต์สคริปต์ ปกติถ้าสคริปต์มันจะไม่ปักลงพื้นไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
เอ้า ลงได้ไงอะวาซาน <laughs> วาซานก็บอก <laughs> ไอ้ขำขำ คนนี้เขาขำเลยว่ะเอามันลงได้ไงอ่ะลงได้ไงอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเขาโชว์ท่าแดนโยกย้ายใส่สะโพกให้ดูอ่ะนี่ เวอร์ แต่ขั้นผมเนียนนะกับแรงอ่ะแรงเพราะว่าถ้าโปรมันก็ต้องแบบเล่นแรงใช่ไหมล่ะแล้วก็แรงก็จะสูงถูกไหมครับเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันดีกว่าห้องนี้คนยังถือว่าน้อยนะเข้ามาแล้วนี่ห้องนี้8คนด้วยกันแต่มีสาวสายเติมคนนี้ทำไมเขาแต่งเหมือนกันเลยอ่ะแบบผมเจอ เฮ้ย ผมเจอเนี่ย15 วายแบบประมาณหลายห้องติดกันเลยนะ ปักธงไปเลยดีกว่าครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมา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 พอผมปักธงอ่ะ <laughs> โชว์ท่าไปก่อน1 2 3เขาให้สัญญาณผมได้ <laughs> เฮ้ยเขามีปักธงจริง ไอเนี่ยเขามีปักธงจริงแต่เลเวล22ทำไมมันเลเวลน้อยจังเลยอะ เอ๊ะโชว์ท่าไปกัน นี่เขามีปักธงว่ะปลอมตัวมาเหมือนกันน่ะ ทำคลิปกะเจออีกละเจอบ่อยนะเนี่ยเราเนี่ย เจอบ่อยเจอบ่อยไปว่า คลิปอะไร คลิปอะไรอ่ะไม่รู้จัก คลิปอะไรอ่ะ ผมลงสคริปต์นะฮะใช่เหรอใครลงสคริปต์นี่ผมก็ลง ผมก็ลง ผมก็ลง เป็นไงไม่อยากจะโชว์ ใช่ผมลงสคริปต์ <laughs> คุยกันได้ลงด้วยกัน <laughs> สคริปต์ที่แปลว่าตัวจริง ฮะ สคริปต์ที่แปลว่าตัวจริงอะไรวะเนี่ยคืออะไรอ่ะมุกอะไรเนี่ย <laughs> อ๋อเข้าไปแล้วนี่หว่า แหมหาตัวแบบรูปหน้าแบบเฉยๆไม่เจออ่ะเพิ่งเจอไงผมปักธงจริงดีกว่าไป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย <laughs> มีสาวมาดูอ่ะ เย้ เย้ มีสาวมาดูเฉย นี่โชว์ท่าปืนไปก่อนโชว์ท่าปืนโชว์ท่าปืน นี่ MP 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 หน่อย MP หน่อย MP หน่อยเฮ้ยโชว์ท่านี้หน่อยโชว์ท่านี้หน่อยแม่ได้มาด้วยความยากลำบาก ของมีมันต้องแอคครับ
ใช่ใช่
เชด ไม่ได้ตึงเพื่อนผมบอก ครับ ผมไม่ ตึง แต่มันดึงเองเย้ดื้อ นี่ นี่นะ ขำอ่ะ ไม่มีตังก็ปักไปสิโอ้ยสาวช่วยว่ะสาวช่วยว่ะ แม่สาวคนนี้เขาเป็นใครเนี่ยโอ้ยรักเลยรักเลยราชีดีพิมพ์สวยโอ้ยอยู่ราชาได้เหรอราชาอาใช่ไหมเนี่ยราชาทำไมราชามีตัวอาเนี่ยงง สายเติมสายเติมน่ารักจังเลย เอ๊ะไม่ได้ว่านายนะ น่ารักจังเลย เออ <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้โปรจีบสาวเหรอครับ โปรเดี๋ยวโปรส่วนใหญ่เขาแบกผู้หญิงไม่ใช่เหรอ เขิน <laughs> บอกคนนี้ <laughs> เขินเฉยเลยอะไรวะเนี่ยโอเคครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าเพื่อนจะสนุกกันนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ C4 เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ C4 ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆเพื่อเธอไปละ